สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะค่ะตอนนี้หวยคนละเอ็ดจะเข้ามารีวิวหลังหวยออกนะคะ มื้อนั้นแอดลงเลขเนาะแอดก็บอกว่าแอดฟันที่หกตัวเดียวหกมาล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ ถ้าผู้ใดเข้าไปเบิ่งคลิปนั่นก็จะจำได้เนาะค่ะเพราะว่า แอดฟันไปที่หกเลยหกแล้วแอดว่างหกศูนย์นะคะหกศูนย์ซื้อหวยก็ต้องกลับอยู่แล้วเนาะดีเนาะค่ะแต้มแต้มหกเนี่ย ที่จริงมันอาจจะเป็นหกหนึ่งเนาะพี่น้องมันเป็นเจ็ดหนึ่งค่ะเสียดายเสียดาย โอ้ยเสียดายแห้งค่ะพี่น้องเอ้ย นี่ผู้ใดนำบ่น้อค่ะดีใจนำเด้อผู้ใดได้เด้อค่ะ แอดมันมากเลยหกนี่ค่ะเว้าตั้งมือแรกเลยว่า อย่าทิ้งหกเด้อค่ะอย่าทิ้งหกหกมาล้านเปอร์เซ็นต์แอดจะเว้าจังซี่เนาะค่ะมื้อเช้าเนาะเลขมีที่มาค่ะเลขมีที่มาขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเลขมีที่มาเพิ่นให้หกตัวเดียวเนาะค่ะ เลขตัวเดียวนี้ยังไม่เคยหลุดนะคะ หกเนี่ยบ่เคยหลุดจักเทียพี่น้อง ค่ะตัดเล่นนี่ค่ะตัดเล่นก็คือเข่าค่ะบินนี่นะคะเพราะว่า แอดมันตัวนี้แอดจะลงที่ตัวนี้และอยากให้พี่น้องได้โชคได้ลาภเนาะค่ะเนาะคือ ฟันที่หกหกมาล้านเปอร์เซ็นต์ ค่ะผู้ใดแวะเข้ามาเห็นก็สิได้โชคได้ลาภอยู่เนาะค่ะเนาะ ได้บ่น้อพี่น้องฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้หวยคนละเอ็ดนำเด้อค่ะ ก็ถือว่าเข้างวดที่สามทำสำเร็จพี่น้องสำเร็จงวดที่สามต่อกันเลยสามงวดติดค่ะ ค่ะ จุดธูปปู่ก็ได้นะคะศูนย์หกตรงๆเลยค่ะศูนย์หกตรงๆเลขธูปปู่นะคะถ้าผู้ใดเบิ่งอ่าคลิปที่แอดไลฟ์สดมื้อเช้านี่จะเห็นเลขสองศูนย์หกค่ะ ดีใจนำเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดเข้ามาเห็นคลิปนี้คลิปมื้อเช้าเนาะค่ะ จะได้โชคได้ลาภอยู่ค่ะ แอดฟันไปอยู่ที่หกศูนย์มันออกตัวกลับซื้อหวยก็ต้องกลับอยู่แล้วแม่นบ่ค่ะพี่น้อง ดีใจค่ะ อันมือจักแม่นงานหยังแต่งานหยังเนี่ยจักขาวดำจักสีชมพูเนี่ยล่ะค่ะเพราะว่าทั้งงานแต่งทั้งงานศพงานศพบ่ได้ไปเลยพอดี เคลียร์ของอยู่เฮียนเพราะว่ามีงานแต่งเนาะจะไปงานศพบ่ได้ไปค่ะพี่น้อง เอฟ ซี มาค่ะ ก็ขอให้อ่าไปสู่ภพภูมิดีๆเพราะว่าเราสร้างความดีไว้หลายเด้อตาสำ เราก็ขึ้นเป็นเทวดาอยู่เทิงฟ้าพุ่นล่ะเนาะค่ะเนาะค่ะศูนย์หกหกศูนย์พี่น้องบ่แม่นเขาแต่ของแอดของน้องต้าชนถ้าตัวไหนชนคือตัวนั้นเด่นชนแล้วมาค่ะพี่น้องชนแล้วมาเพราะว่าเลขของแอดหกศูนย์ของน้องต้าศูนย์หกฟันที่ศูนย์หกเลยนะคะเพราะว่าแอดมั่นใจตัวนี้ฟันให้ตัวนี้ ตัวนี้มาค่ะพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นให้เก้าเก้า เพิ่นให้เก้าเก้าบ่มีผู้ตามบ่แม่นบ่ ทันเนาะค่ะ มันบ่ทันเว้าตรงๆก็คือหมานบ่มีเนาะพี่น้องเนาะค่ะหมานบ่มีที่นี่ก็เลยว่าเอ่อ สูตรเด่นตัวเดียวของแอดมันชนที่หกกับศูนย์ หกกับศูนย์ หกกับศูนย์ เยอะมาก ค่ะ แต่สูตรนี้ก็คือจับตัวนี้เพราะว่าถ้าไปจับศูนย์หกคือกันมันจะชนครับของน้องเนาะค่ะ เพราะว่ามันจะเสียโอกาสจับเด่นพี่น้อง คือแอดจะจะจะมากสิอ่าเลขมีที่มานี่ ให้หกตัวเดียวนี่ถือว่าแม่นนะคะ กะที่ผ่านมาก็บ่หลุดตัวเดียวแต่จับคู่จะเป็นแบบนี้ค่ะ ในบางครั้ง แต่ถ้าเข้าคือเข้าตัวตรงไม่ได้กลับค่ะ ค่ะ ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้ กดติดตามให้หวยคนละเอ็ดแน่เด้อค่ะ นะคะ เพราะว่า ได้แนวทางดีๆบ่ว่าลาวบ่ว่าฮานอยเนาะค่ะ แอดก็จะเอาลงมาให้ แนวตัวเลขดีๆ เอาลงมาให้พี่น้อง มาแจ้งให้พี่น้อง ให้ได้โชคได้ลาภนำกัน ให้ได้ให้ได้เงินได้คำนำกันเนาะค่ะ เพราะว่า แอดจะพยายามเฮ็ดให้ตัวเลขมันออกมาดีที่สุดเท่าที่จะเฮ็ดได้เด้อค่ะ ค่ะ มาอัดคลิปฟ้าวๆเนาะค่ะ โดยที่บ่ได้อิหยังเลยนะคะ คือตอนนี้ก็คือเอาแบบธรรมชาติเลยค่ะ ธรรมชาติเลย เพราะว่าเคลียร์งานเก็บของอยู่หอก็บ่ทันได้แล้วดีค่ะ ก็เลยขึ้นมาลุ้น ก่อนหวยจะออกก็คือจุดธูปขอปู่เนาะค่ะว่า ลูกมาวางอ่า YouTube งวดแรกขอให้ปู่ซอยลูกแหน่เด้อ ขอให้เข้าศูนย์หกเลยบ่ได้ขอตัวอื่นเพิ่นเลยค่ะ เพราะว่า ขอศูนย์หกเลยค่ะ ขอให้เลขออกศูนย์หกบอกปู่เพิ่นนะคะเนาะ ปู่เพิ่นก็ดีค่ะ เพิ่นซุกใส่ศูนย์หกเลยพี่น้อง ค่ะ แอดถึงบอกไงคะว่าเอ่อที่ผ่านมาเกิดปาฏิหาริย์เนาะค่ะ แอดจุดได้เจ็ดเก้าเก้า พอตั้งแต่เก้าเก้าออกข้างล่างแล้วพี่น้อง เก้าตัวอยู่กลางลบค่ะ เป็นศูนย์ขึ้นมาแต่ไม่ชัดแต่พอรู้ว่าเป็นศูนย์ พอออกข้างบนเก้าศูนย์เจ็ดพี่น้อง อันนี้คือแอดเห็นกับตัวเองเลยค่ะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ สิ่งนี้มีอยู่จริงค่ะ แอดเชื่อคักเลยค่ะ ว่าภูมิเจ้าที่ภูมิต้นขามนี่ เพิ่นปกปักรักษา เพิ่นให้โชคให้ลาภเพิ่นให้แอดได้มีอยู่มีกินคือภูมิต้นขามนี่เลยพี่น้อง ก็จะเข้าปีอยู่ในอ่าอยู่สำลบล่ะพี่น้อง บ่เคยเหตุอีหยังถือว่า เพิ่นปกปักรักษาดีมาตลอดเลยค่ะสาธุสาสาธุเด้อค่ะ เพราะว่าแอดยังบ่ลงฮานอยมื้อนี้ ได้ลงฮานอย คือหกเลยน้อง ค่ะ มันคนละสูตร แต่มันมาชนกันที่ตัวนี้นะคะ มันมาชนกันอยู่ที่ตัวนี้เลยพี่น้องนะคะ ตัวนี้มันจะมีห้าศูนย์ชน มันจะมีศูนย์ห้ากับศูนย์หกที่ชนกันค่ะสองใบ ของแอดเป็นห้าศูนย์หกศูนย์ของน้องต้าเป็นศูนย์ห้าศูนย์หกเนาะค่ะ เพราะว่าอ่าตอนแอดลงนั่นแอดก็จะบอกว่าตัวใดชนคือตัวนั้นเด่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็คงจะจำกันได้อยู่ว่าตัวไหนชนคือตัวนั้นเด่น เด่นค่อนข้างจะชัวร์ค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดนำแหน่เด้อค่ะ เพราะว่าแอดจะเอาแนวทางดีๆมาลงให้เนาะค่ะเนาะ พิมพ์เว้นวรรคค่ะ หวยแล้วก็เว้นซะก่อน เว้นวรรคก่อนเลยค่ะ เขาเจ้าเข้าบ่ได้นะคะบางคนเขาเจ้าก็จะติดตามเพราะว่ามันจะมีช่องเว้นวรรคอยู่ค่ะถ้าหวยพิมพ์ไปเลยมันจะบ่เข้าค่ะบ่เห็น แอดก็แนะนำผู้เฒ่าจั่งซั้นเนาะค่ะ ค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดนำแหน่เด้อค่ะ สมาชิกอ่าเพื่อนพ้องน้องพี่ทั้งหลายคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะเนาะค่ะยังลาวพัฒนาที่นี่งวดต่อไปเฮานับหนึ่งแล้วเพราะมันเข้าสามสามงวดติดงวดที่สี่เอาบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเริ่มนับหนึ่งใหม่ก็คือได้หนึ่งแล้วค่ะงวดที่สองก็คืออ่าของวันจันทร์นี่มื้ออื่นเนาะสิบเจ็ดเพิ่นยังหยุดอยู่ค่ะเอาเป็นเริ่มของวันพุธเนาะพี่น้องเนาะค่ะบ่เว้าหลายยายห่างค่ะของน้องต้าพารวยแอดเน้นไว้อยู่อ่าแอดวางเด่นอยู่ที่เก้ากับศูนย์นะคะเก้ามาหลักร้อยพี่น้องเก้ามาหลักร้อยค่ะศูนย์มาหลักสิบพี่น้องศูนย์มาหลักสิบศูนย์หกตรงๆค่ะพี่น้องคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หวยคนละเอ็ดแน่เด้อค่ะตรงๆเลยค่ะของน้องต้าแต่ว่าของแอดเขาตัวกลับเนาะค่ะเนาะของน้องต้าพารวยเขาศูนย์หกค่ะพี่น้องมีผู้ใดได้นำบ่น้อค่ะผู้ใดเขามาเห็นมื้อเช้าได้กิมไว้ได้อ่าได้ซื้อได้หาไว้บ่เนาะค่ะก็ขอให้ให้ได้หลายๆคนแน่เด้อค่ะเด้อให้ได้ทั่วประเทศพุ่นละผู้ใดเขามาเห็นก็คือสิได้กันอยู่ซุคนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแอดเว้าตลอดเลยว่าหกมาละหกมาแน่นอนแอดเว้าตลอดเลยค่ะเพราะว่ามื้อที่ไลฟ์สดน่ะเอ่อลงหวยลาวไปก็เพราะว่าก่อนนั้นบ่ทันได้บ่ทันเปิดช่องเนาะค่ะค่ะพี่น้องโอ้ยแอดตื่นเต้นค่ะเลขเขาทั้งสองใบเลยตื่นเต้นพี่น้องบ่ได้เบิ่งซ้ำเด้ค่ะว่าเลขมันชนกันพอแตาหวยออกมาเอ้ามันเข้าทั้งสองบินจังได้มาเบิ่งว่าอันหนึ่งศูนย์หกอันหนึ่งหกศูนย์นะคะดีนะบินของแอดบ่เข้าน่าจะเป็นหกหนึ่งเนาะพี่น้องจะได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะอันนี้ก็ตัดได้เด้อค่ะหนึ่งศูนย์หกนี่นะคะเพราะว่าบางคนเขาเจ้าจะเล่นตัวตัดค่ะอ๋อมันเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะเนาะบ่แม่นบ่แม่นขอขออภัยค่ะตื่นเต้นโพดพี่น้องค่ะศูนย์หกหกศูนย์เนาะค่ะศูนย์หกหกศูนย์เข้าเต็มเต็มพี่น้องของน้องตาเข้าตัวตรงพี่น้องศูนย์หกเลยค่ะเข้าตรงตรงศูนย์หกเลยค่ะเพราะว่าโอ้ยแอดดีใจแอดตื่นเต้นบ่ทันเศร้าอยู่ค่ะค่ะพี่น้องค่ะดีใจนำเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดได้โชคได้ลาภก็ได้กดติดตามไว้ให้แอดนำแน่เด้อค่ะเพราะว่ารอบหน้าจะได้อ่าแนวทางดีๆจะได้เอาลงให้เนาะค่ะเข้ามาแล้วสามงวดติดพี่น้องไปลุ้นงวดที่สี่กันค่ะให้มันต่อกันนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ